สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พบกับ FERN อีกแล้วนะ วันนี้ FERN จะพามาทำเฟรนช์ฟราย นะคะ เห็นไหม ของลดราคามันดีจริงๆเลยนะคะทุกคน FERN ซื้อมาแปดคู่ แปดคู่ก็สามสิบสองบาท ไปเดี๋ยวเราไปทำกันเลย แค่นี้ก็โอเคแล้วนะคะลูก แค่นี้โอเคแล้วนี่ เราก็จะตักขึ้นมาแล้วก็ให้มันเย็นตัวก่อนนะคะทุกคนเราถึงจะนำไปใส่บรรจุภัณฑ์กันเลยหรือถุงนั่นเอง ให้มันสะเด็ดน้ำแล้วก็เย็นตัวก่อนนะคะทุกคนเราจะใส่ถุงเย็นแล้วก็ไปแช่ตู้เย็นแช่ฟิตไว้ทิ้งไว้หนึ่งคืนนะคะ อันนี้คือ หน้าตาของการแช่หนึ่งคืนของช่องฟิตนะคะทุกคน มันอาจจะแบบว่าติดกันแต่ FERN อยากแนะนำว่าถ้าทุกคนไม่อยากให้มันติดกันก็ตอนแช่ก็กระจายกระจายมานิดนึงนะคะ อันนี้คือกล้วยนะไม่ใช่มันฝรั่ง อันนี้คือกล้วยทอดนะทุกคนเห็นปะ อาจจะดูไม่ออกเท่าไหร่แต่ FERN อยากบอกว่าทำได้ทุกอย่างเลยมันฝรั่งหรือกล้วย คือเราเอามาทอดกินได้เลยนะพอทำเสร็จแล้วอะ คือเราต้มเสร็จแล้วใช่ปะแล้วก็มาผึ่งลมอะคือเรามาทอดได้เลยนะทุกคน ทุกคนเห็นในคลิปไหมคะที่ว่ามีกล้วยด้วยแล้วก็มีมันฝรั่งด้วยคือ FERN อะคิดว่านะมันน่าจะทำได้หลายอย่าง FERN ก็เลยเอามาทำแล้วมันได้จริงๆค่ะทุกคน คือวิธีการถนอมอาหารนั่นเองอยากกินตอนไหนก็เอามาทอดเอามาจากตู้เย็นประมาณนี้ เสร็จแล้วค่ะทุกคน อันนี้คือวิงแซบ อันนี้คือชีส จัดไป นี่เป็นไงทุกคน น่ากินไหมจ๊ะ ไปเดี๋ยวเราไปหาแม่กัน
อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะคะ